สวัสดีครับมาเจอกับช่างตีละขกแล้วก็เสียตีอีสานใต้น้ำแต่งครับ วันนี้เสียกับเสียตีกับพาไปอู่ช่างนบนะครับ ก็ป้าเดี๋ยว รอรถด้านหลังกัน <laughs> เดินทางเพิ่งมาถึงครับป้า อู่ช่างนบกันดีกว่า <laughs> โอ้โหวันนี้มีรถเยอะเลย สวัสดีครับช่างพัด สวัสดีครับ ฮะ ทำไรน่ะ
จับมือหน่อย
ไม่ได้ทำไร ฮะ ทำไร เล่นจาระบีเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> เดี๋ยวช่างสีทำสีครับวันนี้ ทำสีกันชนคันนี้ใหม่ครับ คันนี้เอามาทำอะไรอ่ะช่างพัด คันนี้
ใส่คุณได้
ฮะ
ใส่คุณได้
อะไรนะ
ใส่คุณเป็ด
อ๋อ <laughs> สวัสดีครับ
ไม่อยากหวัดดีละไอ้คนไหน ไปไหนมา
มานี่เลยแหละมานี่แหละ
มาไหม
มาถ่ายคลิปเลย ก็ทำ พวกหน้าเยอะมากเลยนะครับคันนี้ สวัสดีครับช่างนบ สวัสดีครับ วันนี้มีรถมาใหม่ไหม มีกี่คัน ไหนคันไหน อ๋อทำไมกระจกมันแตกอ่ะ ฮะ อะไรนะ <laughs> ช่างเคียงมาไหมวันเนี้ย
ไม่มา
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้สิ
สวัสดีครับ
อืม หมูเปิด
วันนี้ลงสีจริงยังเนี่ย
เนี่ยกำลังลงสีจริงเนี่ย
ไหนครับ สีจริงอันไหนครับ
นี่ไง
อันนี้ใช่ไหมครับ
เออใช่
วันนี้มีรถมาใหม่ไหม อ๋อนี่เหรอสี ทำไมไม่ทำให้มันสะอาดหน่อยล่ะ ทำไมเขาไม่ทำให้สะอาดหน่อยอ่ะ
ไหน
เนี่ย มันไม่สะอาดเลย
อ๋อแมลงก็อย่ามายืนใกล้มันสิเดี๋ยวมันก็เด้นไป
แล้วแหละแล้วแรงอะมันอยู่ใกล้แรง ฝนตกครับ ฮะ ผมมาถ่ายคลิปครับ นี่ครับ นี่ รถเวทรถ ฮีโร่ อ๋อยกดำ กดยกได้เลยเนี่ย ฮีโน่ครับคันนี้ฮีโน่ห้าร้อยสนิมขึ้นละ นี่ครับ นี่ครับวันนี้พามาดูช่างรับเสียบ
ชุดโลกชุดโลกที่เนี่ย